ไม่ยอมไหมเขายอมไม่ป้อมไม่ป้อม ไม่เกี่ยวเลย
สถานีสุขภาพโรงพยาบาลหาดใหญ่เซ็นทรัลนะฮะณห้างเซ็นทรัลหนึ่งนะครับ เราจะมีพิธีเปิดสถานีสุขภาพการให้บริการในหลายๆส่วนของทางโรงพยาบาล มั่นใจว่านะครับถ้าเปิดแล้วได้รับบริการที่มีนะฮะที่สถานีสุขภาพแห่งนี้นะครับเราจะตั้งแต่เจ็ดโมงครึ่งถึงเที่ยงนะครับ มีบริการนวดแผนไทย มีความสะดวกสบายในเรื่องของการเรื่องนี้ด้วยนะครับ ที่
ถ้านวดแล้วต้องแบบชอบแบบ หนักๆแรงๆ อ่าเป็นรอบๆเขาจะ accumulate ไว้แล้วเขาจะมาเคลียร์เป็นรอบๆ
ต้องจ่ายใช่ไหมคะ ถ้าสองชั่วโมงจริงๆแล้วมันเป็นชั่วโมงละสองร้อยใช่ไหมคะ
ยินดีต้อนรับ
อ๋อนั่นแล้วเราคือยังไม่เคยใช้บริการจากโรงพยาบาลยังไม่ได้ไป เคยยังไม่เคย
แล้วก็ขอยินดีต้อนรับนะครับอาจารย์นายแพทย์สวัสดิ์อภิวัฒนีวงศ์ ครับผมรองหัวหน้าผู้ตรวจราชการและผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุขเขตสุขภาพเรียบร้อยก็จะมีการตัดริบบิ้นนะครับเพื่อเปิดสถานี
เป้าหมายสำคัญของการบริการคือเพื่อให้ประชาชนสามารถเข้าถึงบริการการของสาธารณสุขนะครับของกระทรวงสาธารณสุขได้อย่างรวดเร็วทั่วถึงนะครับเนื่องจากโรงพยาบาลหาดใหญ่เนี่ยมีผู้รับบริการเป็นจำนวนมากแต่ละวันทำให้มีความแออัดเรื่องที่จอดรถเรื่องคิวรอนานนะครับเราจึงมีการกระจายเฉพาะเรื่องการตรวจสุขภาพซึ่งหลายครั้งอ่ะไม่ต้องพบแพทย์ก็ได้นะครับเพียงแต่ว่านำการตรวจพบผู้เชี่ยวชาญต่างๆก็สามารถให้บริการได้นี้โรงพยาบาลได้มีการลดความแออัดโดยการเจาะเจาะเลือดตรวจสุขภาพเนี่ยเปิดที่ศูนย์ฟาร์มาเฟกนะครับสัญญาแล้วก็ที่เทศบาลห้านะครับตอนนี้ก็อีกแห่งหนึ่งคือตอนนี้คือที่สถานสุขภาพเซ็นทรัลหาดใหญ่นะครับตอนนี้ครับเริ่มให้บริการครั้งแรกก็คือมีการเจาะเลือดตรวจสุขภาพให้บริการในด้านแผนไทยนะครับแล้วก็ตรวจสุขภาพให้บัตรใบรับรองแพทย์ต่างๆนะครับประชาชนสามารถใช้บริการได้ตั้งแต่ตอน เจ็ดโมงครึ่งจนถึง หกโมงเย็นทุกวันไม่เว้นวันหยุดราชการนะครับก็สามารถใช้บริการได้ตลอดครับก็เนื่องจากเราเปิดใช้ตามสิทธิการรักษานะครับที่มีทั้งสามสิทธิ์ไม่ว่าจะเป็นสิทธิประกันสังคมเบิกได้หรือสิทธิบัตรทองนะครับเพราะฉะนั้นคิดว่าประชาชนที่ ลำบากที่ว่าอาจจะเข้าถึงโรงพยาบาลยุ่งยากเนี่ยก็สามารถบริการได้คิดว่าประมาณจะบริการมากขึ้นเรื่อยๆนะครับโดยเฉพาะในช่วงที่เป็นวันหยุดหรือช่วงที่นอกเวลาราชการครับ ครับอันนี้อันนี้เป็นส่วนหนึ่งของการลดความแออัดนะครับอันนี้การการมารับบริการปกติที่โรงพยาบาลนะครับก็จะมีคนไข้เนี่ย ใช้เวลานานเนื่องจากว่าหนึ่งต้องคอยแพทย์นะครับสองคือต้องคอยรับยาครับในการที่จะลดความแออัดเรื่องการรอรับยาเนี่ยเรามีการดำเนินการทั้งหมดสามแบบรูปแบบด้วยกันหนึ่งก็คือว่าไปรับยาที่ร้านขายยานะครับซึ่งเราจะมีการกำหนดพื้นที่ให้ว่าไปที่รับที่ด้านไหนนะครับแล้วก็ที่สองคือสามารถส่งทางไปรษณีย์นะครับซึ่งเราก็จะให้มีเลือกว่าต้องการเร่งด่วนนะครับหรือว่าหลายวันซึ่งสามารถใช้ตามสิทธิ์ได้ตัวที่สามคือบริการที่ว่า drive thru นะครับก็คือว่าพอมีการนัดหมายแล้วประชาชนสามารถมารับยาที่จุดที่รับยาหน้าโรงพยาบาลนะครับซึ่งไม่ต้อง ไปจอดรถอยู่ตรงไหนนะครับคือแวะรับแล้วก็กลับบ้านได้เลยไม่ต้องไม่ต้องหยุดพักครับ อ๋อครับเนื่องจากจริงๆตอนนี้นะครับพอพ้นโควิดเนี่ยคนไข้กลับมารักษาบริการเยอะมากนะครับกลับเข้าปกติตอนนี้เราสามารถลดก็คือเราคาดหวังว่าประมาณหนึ่งในสี่ถ้าสามารถไม่ต้องมาโรงพยาบาลเช่นเจาะเลือดภายนอกนะครับหรือว่า สามารถโครงการเรียกว่า telemedicine คือการแพทย์ระยะไกลนะครับปรึกษาแพทย์ทางไกลแล้วก็รับยาที่บ้าน เราลดได้สักหนึ่งในสี่ถ้าเราได้สักครึ่งหนึ่งเนี่ยผมก็เราก็น่าจะดีใจมากนะครับคิดว่าประชาชนจะไม่แออัดที่โรงพยาบาลนะครับ ก็อันนี้มีการเริ่มต้นทดลองนะครับเพราะว่าการเปิดเนี่ยเราต้องมีการใช้ทรัพยากรพอสมควรนะครับแต่ว่าด้วยความตั้งใจอยากให้ประชาชนรับการที่ดีนะครับก็ที่ว่าจะเริ่มทดลองดูว่าประสบความสำเร็จมากน้อยเพียงใดประชาชนให้เข้าถึงบริการได้มากไหมแล้วก็ความพึงพอใจผู้รับบริการถ้าเกิดสามารถทำได้ดีนะครับประชาชนพึงพอใจก็อาจจะเปิดสาขาเพิ่มขึ้นครับ
นะครับจะได้ประจำตำแหน่งนะครับและท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลหาดใหญ่นะครับพิธีตัดริบบิ้นนะครับ หลังจากตัดริบบิ้น เสร็จแล้วนะครับก็คงจะเป็นการ
สถานีสุขภาพโรงพยาบาลหาดใหญ่เซ็นทรัลณศูนย์การค้าเซ็นทรัลหาดใหญ่ในโรงพยาบาลหาดใหญ่โรงพยาบาลศูนย์ของเขตภาคที่สิบสองและกรมสาธารณสุข มาตรฐานเท่าเทียมกันจึงได้กำหนดให้มีการจัดตั้งสถานีสุขภาพกองมะเร็งเช่นเต้านมมะเร็งลำไส้และมะเร็งปากวัคซีนคอตีบบาดทะยักและวัคซีนโควิดให้ราชการและดูแลประชาชนทุกสิทธิการรักษาให้ท่านผู้การทุกท่านในการจัดตั้งหน่วยบริการนอกสถานที่โรงพยาบาล
กับอำเภอหาดใหญ่ผู้แทนในอำเภอหาดใหญ่นะครับ คุณไทยชนกอุตราหัวหน้าสำนักงานประกันสังคมจังหวัดธนฤทธิ์ สุวรรณรัตน์ ชื่อตัวเองไม่ออก ครับก่อนอื่น ครับตอน ตอนแรกถามพนักงานขับรถ
เก้า แปด หนึ่งเอาตบมือครับผม เปิดอย่างเป็นทางการแล้วนะครับสำหรับสถานีสุขภาพโรงพยาบาลหาดใหญ่เซ็นทรัลนะครับ ก่อนที่ท่านผู้อำนวยการจะได้นำท่านประธานเข้าเยี่ยมชม
อาจารย์ที่ตรงนี้เลยครับ ของที่ใครครับของปุ๊ก
กำลังติดต่อ